สวัสดีครับผมชื่อเล่นชื่อยูโรหรือว่าชื่อในเกม KRX นะครับ อยู่ทีม Purple Mood Esport นะครับ คนในทีมก็จะมี Alert หรือว่าพี่อ้ำนะครับหรือว่าพี่กราฟพี่น็อกคิโอพี่ชัยชัยนี่พี่น็อตน็อตเอ็กดีครับ สมาชิกรวมได้ไงก็น่าจะมาจากที่ Purple Mood เขาอยากจะเข้ามาทำทีม e-sport ของ Valorant นะครับ คนแรกที่ได้มาก็น่าจะเป็นพี่กราฟพี่น็อกคิโอแล้วก็โค้ชต่อครับ จากนั้นก็น่าจะดึงพี่ชัยนี่มา แล้วก็อีกคนนึงก็น่าจะเป็นพี่อ้ำมั้งครับ Alert ตอนแรกคือขาด Sentinel ครับ ก็เลยลองไปชวนพี่น็อตเอ็กดีมาดูครับ อ๋อในฐานะที่เข้ามาเป็นผู้เล่นใหม่ทั้งที่พี่ๆเคยอยู่ด้วยกันมาหมดแล้วก็ปรับตัวก็ยากอยู่ครับเพราะว่าพี่ๆเขาเล่นกันเป็นระบบแบบแผนมากเลยแต่ผมแบบทีมเก่าผมก็คือเล่นแบบเน้นเดิน contact เน้นใครยิงได้ก็คือไปทางนั้นถ้ายากไหมยาก1 ถึง 10ผมให้สักประมาณ7 ถึง 8ละกันครับ
กำลังจะใส่กำลังจะใส่หนึ่งสองสาม
โอ้ โอ้ เอาสี่ดิ
สี่ไหมสี่โอ
สี่ไปเอาเรียบร้อย
้
ในฐานะที่ผมเป็นน้องเล็กสุดส่วนมากพี่ๆเขาก็ไม่ได้กดดันอะไรผมเลยครับก็แค่บอกให้เล่นตามแต่ส่วนมากจะเป็นผมที่แบบกดดันตัวเองมากกว่าครับบางทีตอนแข่งแรกๆที่แบบคัดรอบโค้ชคนไว้คือผมไม่กล้าเล่นเลยแบบว่ากลัวตายแล้วแบบทำให้เพื่อนเล่นยากครับก็เลยเล่นไม่ได้เลยครับแล้วพี่ๆก็เลยบอกว่าเล่นแบบชิลๆเลยน้องเล่นเหมือน rank เล่นแบบเหมือนที่ซ้อมมาเลยแล้วผมก็ค่อยๆเล่นดีขึ้นเรื่อยๆครับ
โอ้แม่อุ้ยแล้วโอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ย อุ้ย อุ้ย
ก็คือบรรยากาศในทีมตอนนี้ก็คือดีมากเลยครับอบอุ่นมากๆเลยพี่ๆให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่องครับเพราะว่าผมเป็นน้องเล็กที่สุด เจอกันหมดทุกทีมผมว่าผลเสียคือเวลาเตรียมตัวน้อยกว่าทีมอื่นด้วยครับก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีแผนอะไรเยอะแต่ว่าได้เจอกันทุกทีมผลดีก็คือแบบได้รู้ว่าทีมเขามีแผนอะไรบ้างก่อนรอบเพย์ออฟอะครับ ก็ฝากติดตามเชียร์ Purple Mood Esport ด้วยนะครับพวกผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับและไม่ทำให้ผิดหวังครับนี่ก็เป็นทัวร์แรกของพวกผมก็จะพยายามเต็มที่ครับขอบคุณมากครับ